เพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นานจะต่อเติมความสำคัญฉันได้ มองไปไกล มองไปไกลที่ดวงดาวสุดขอบฟ้าไกล อยากจะไป ให้ถึงครึ่งทางแสงเธอ ดวงดาราเหมือนไม่มีวันจะพบเจอ อยากให้เธอส่องแสงลงมาพื้นดิน มองจันทรา
จริงๆต้องเดินหน่อยนะเดินเนี่ยเดิน
เมื่อเลือนลางกลบแสง
จะลง
เดี๋ยวให้โซ่มันจับหมุนด้วยหน่อยได้ไหมพี่นะ
ดาว กลัวทุกคราวเพราะว่าฉัน
อันนี้ยังนะยังไม่เต้น
นั้น คือก้อนหิน
เดี๋ยวทำต่อไป
กลัวดวงดาว
อาฟีไป
ไม่ทอแสงลงกระทบดิน และก้อนหินอย่างฉัน
ตอนนี้โซ่ก็เริ่มจับแบบเนี่ย
คง ไม่สวยงามอยากให้ดาว
สวยงามก็เริ่มขยับแล้วเริ่มเต้นเนี่ย นะต้องท้าทายท่อน
ดวงนั้นรู้ว่า
จับหมุนนะให้มันหมุนไปทางนี้ก่อน คุณมันเต้นไง
เมื่อรา
ให้หมุนก่อน ให้หมุนก่อน
ส่องแสงฉันดูสดใส อยากให้ดาวดวงนั้นเข้าใจ
ตรงนี้ยิ้มไม่ได้เลยนะ มันจะต้องแบบเสียใจสุดๆ
ขาดเธอไป ตัวฉันคงหมดสิ้นอยากให้ความทรงจำ
เดี๋ยวหาท่าหมุนอย่างนี้นะพี่นะ เดี๋ยวต้องซ้อมกับโซ่
โซ่เอ้ยไม่ใช่โซ่ไบร์
ที่เธอให้ไว้
ทตอนนี้ไบร์ทต้องหลับตาค่ะเหมือนแบบจินตนาการว่าเขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะไม่หันไปเลยค่ะ
อืม อ๋อสรุปเปลี่ยนว่าบรรทัดแรกยังมองเขาก่อนที่เขาเต้นแล้วก็ขึ้นมาใช่ไหมครับ
อ๋อครับ ช่วยทอแสงประกายทุก
หดลง
จริง
วัน
จริงๆเราจะเดินมานะ มันจะมีช่วงเดินมานะมันไม่ได้อยู่ใกล้กันอย่างนี้
อืมใช่มันต้องเดิน
ครับ
นะเราจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยอ่ะ
ก็คือเดินตอนอยากให้ความทรงจำ
มันคือ
ไกลมากไหมฮะ
ที่เธอให้ไว้นั่นแหละ
เอาว่าไกลไว้ก่อนละกัน เราจะได้กะได้ ถ้าใกล้ก็สบาย อยากคือความทรงจำที่เธอให้ไว้
อยากให้ความ
อย่ายกตั้งแต่ไกล คือมันจะผีหลอกมากเลย เออ คือเหมือนให้เดินมาอยากให้ความทรงจำที่เธอให้พอใกล้ๆช่วยทอแสงประกายทุกวันอะไรก็ว่ากันไป
พอถึงระยะ
คือถ้าไกลตรงหดลงก็อาจจะเอาออก
อยากให้ความทรงจำ
ไม่ถ้าไกลอ่ะ เราจะได้ถ่วงไว้ท่อนสุดท้ายไง
อ่า
อยากให้ความ
ดีไหม
อ๋อ
เออสมมติ
สมมติไหมสมมติไกลๆเลยไหมล่ะ
ไกลๆปุ๊บเนี่ยอยากคือความทรงจำที่เธอให้ไว้อะไร
อยากให้ความทรงจำที่เธอให้ไว้ ช่วยทอแสงประกา
อ๋อเปลี่ยนเป็นนิรันดร์แทน
ก็ดูจังหวะ
ยทุกวัน เพราะเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่
ลอง เอาหน้าไปใกล้ๆป่ะ
อ๋อ เดี๋ยวไว้ครั้งที่สอง
นาน จะต่อเติมความสำคัญฉันได้
ไป แล้วก็เพราะเพียงความอบอุ่น
เพราะเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นาน
เจ็บกว่า ใกล้ๆหน่อย ใช้อีกมือหนึ่ง
อย่างนี้เหรอครับ
ได้ไหมขวางไหมติดไหม
ติด
ติดก็ลองอีกมือดิ
เหมือนมีมือหนึ่งอยู่
เพราะเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นาน
มองตาเขา
จะต่อเติมความสำคัญ
หันหน้าหนีฉันได้
ฉันได้
ฉันได้ ฉันได้ทำใจอ่ะ
อ้าวถ่ายไหมเนี่ย
เอานี่ไปยืน
เราก็ตกใจ
สุดขอบฟ้าไกล
ท่าแมนมากเลย
อยากจะไป ให้ถึงครึ่งทางแสงเธอ ดวงดารา
ร้องเพลงเป็นใจ
เหมือนไม่มีวันจะพบเธอ
ที
เจอ
นะ
อยากให้เธอส่องแสงลงมาพื้นดิน
อ่ะตอนนี้โซ่ท้ายๆจับมือเนสเต้นละ
มองจันทรา
เริ่มเต้น
เมื่อเวลามันกลบแสง
แล้วก็ดึงออก
เออโซ่ดึงออกแล้ว
ดาว
โซ่ดึงออกแล้วทิ้งไป
ก็เต้น
กลัวทุกคราเพราะว่าฉันนั้นคือก้อนหิน
โซ่ละ จับหมุนกันนะ
บุรา ในวัน
ทุบดิน
ทบดิน
และก้อนหินเริ่มมองเขา
และก้อนหิน
น่ารัก
อย่างฉันคงไม่สวยงาม
ดึงมาแล้ว
เริ่มเต้นยังไม่หลับตานะ
อยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า
ยังไม่หลับตายังไม่หลับตา น้อยอกน้อยใจน้อยเนื้อ
ไม่
เมื่อดารา
ต่ำใจมาก
มองเขาแล้วก็อยู่กับตัวเองอยู่กับตัวเองไม่ต้องมองเขาตลอด มองเสร็จแล้วก็กลับมาอยู่กับตัวเอง
ซ้าย
อยากให้อะไรนะมันขึ้นมา
อยากให้ดาวตอนนี้หลับตาละ
อยากให้ดาวดวงนั้นอ่ะปะ
อยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า เมื่อดารา ส่องแสงฉันดูสดใส
หมุนมากอด
หลับตาด้วยความเศร้า
อยากให้ดาว
อันนี้เอาหมุนมากอดไว้ข้างในแบบ
ดวงนั้นเข้าใจ ขาดเธอไป ตัวฉันคง
หลับตาเลยตรงเนี้ยตรง
หมดสิ้นอยากให้ความทรงจำที่เธอให้ไว้
ตอนกอดอกอะ
ช่วยทอแสงประกายทุกวัน
โซ่ยังอยู่ได้นะ
เพราะเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นานจะต่อเติมความสำคัญฉันได้
เข้าไป
เพราะเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นาน
อันนี้โหยหา
เอา
จะ
มาก
หน้าไปใกล้ๆ
ต่อเติมความสำคัญฉันได้
เอาเฮ้ยจะถ่ายยังเนี่ยไอ้สว่างไปยืนทำอะไรมึงจะเล่นเหรอเล่นไปแต่งหน้าไป
อ้าว อันนี้ต้องหลุดออกมาจากจินตนาการนะ
ต้องแบบปุ๊บครับ
เนสก็เหมือนกันเนส
ครับครับ